สวัสดีครับน้องชาลอต รู้สึกตื่นเต้นมากนะครับที่ ได้มาสัมภาษณ์น้องชาลอตบนเวทีนี้นะครับอ่ะชาลอตครับก่อนอื่นที่
คือสารสกัดคืออยากให้เป็นแบบธรรมชาติให้มากที่สุดเพื่อที่ว่าหนึ่งคือนอกจากจะรักษาแล้วยังช่วยบำรุงผิวหน้าผิวตัวให้ดีขึ้นด้วย
อืม ครับผมแอบถามชาลอตดีกว่าชาลอตรู้จักนะครับกับผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบบน้ำก็ ค่อยๆนะครับ นี่เลย ค่อยๆกดบนใบหน้าใบหน้าของเราก็จะยิ่งตบยิ่งเด้งมากขึ้นด้วยโอ้โหอุ้ยชาลอตดูหน้ากระจ่างขึ้นเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า warm นะครับให้ warm ครับชาลอตเล่นถูเลยนะครับ เอาแค่ warm พออ่าโอเค อ่าแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆ ตบเบาๆนะครับให้พี่ฟ้าหน้าเด้งนะครับ อืม อือหือ อ่า